อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับผมโค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์ครับวันนี้เรามาทัวร์คอนเสิร์ตสถานที่นะครับอำเภออรัญญประเทศครับดูนะครับโอ้โหสถานที่สวยขนาดไหนอ้าวดูคลองนะฮะอุ้ยมีเป็ดด้วยนะครับนี่เป็ดธรรมชาตินะฮะเป็ดธรรมชาตินะครับวันนี้โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์นะครับพามาชมที่สวยๆที่งามๆโอ้โหสุดยอดมากนะฮะนี่ครับเป็นรีสอร์ทด้วยนะครับแล้วด้านขวามือนี้เป็นคลองนะครับเดี๋ยวเดินตามผมไปนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายไปเรื่อยๆว่าที่ตรงนี้สวยงามอย่างไรนะครับท่านใดที่เห็นที่นี้แล้วโอ้โหต้องการที่จะเป็น เจ้าของต้องการที่จะเป็นทรัพย์นะฮะอ้าว ชมได้เลยครับนี่นะฮะวันนี้นะครับนู่นโอ้โห สุดลิ่วสุดตาเลยครับอ้าว ไปนู่นใครนู่นใครนู่นนะโอ้ฮัลโหลฮัลโหลคุณปฏิวัติ ฮัลโหลทำอะไรอ่ะ ยืนทำไมตรงนั้นน่ะ ยืนทำไม
ฮัลโหลสวัสดีครับสวัสดีครับ รออาจารย์โบโซ่โค้ชวัชรินทร์การตลาดออนไลน์อยู่เห็นบอกสนใจที่แปลงนี้ ผมมีรายละเอียดให้ท่านครับ
เหรอฮะมีรายละเอียดเลยเหรอ
ครับผมเชิญทางนี้เลยครับเชิญทางนี้
ช่วยอธิบายหน่อยโอ้ยคุณมาถึงอรัญญประเทศทำไมเจอที่สวยที่งามๆอย่างนี้ช่วยอธิบายได้ไหมว่าที่นี่น่าสนใจยังไงแล้วน่าอยู่น่าชมยังไงดูบรรยากาศสิสุดยอดแล้วน่าอยู่น่าชมยังไงดูบรรยากาศสิสุดยอดมากเลย
เชิญทางนี้เลยครับข้อมูลครบๆอยู่ทางนี้เลยครับ
ครับ เป็นไง ที่เชิญอธิบายเลยครับ
กล้องชัดหรือยัง
ชัดแล้ว
อ้าว
คุณพร้อมหรือยัง
พร้อมแล้วครับ
พร้อมแล้วเชิญ
ครับสวัสดีครับผมปฏิวัติกำจัดภัยครับขอบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ ครูบาอาจารย์พุทธคุณธรรมคุณนะครับ พุทธคุณธรรมคุณครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับและหลวงปู่หงขอบารมีหลวงปู่สวงนะครับปู่หงวันนี้เจ้าที่เจ้าทางเมื่อเช้านี้นะครับที่นี่ตำบลบ้านด่าน อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับผมอยู่ที่ที่ดินแปลงสวยๆนะครับ หลายไร่ ธรรมชาตินะครับแปลงนี้ นะฮะนี่คือโฉนดครับ เป็นที่โฉนดกรรมสิทธิ์ที่ดินนะครับโฉนดนะครับ แปลงนี้อยากนำเสนอท่านเศรษฐีโดยตรงเลยท่านที่กำลังมองหาโจทย์ลักษณะนี้นะครับ ที่ดินแปลงนี้เป็นลักษณะสวนเกษตรบ้านสวนอยู่อาศัยลักษณะเป็นรีสอร์ทนะครับ แวดล้อมนะครับเป็นห้วยพรหมโหดนะครับตรงนี้คือห้วยพรหมโหดนะครับ แล้วดูภาพมุมสูงของเรานะครับว่าที่ที่ลักษณะเป็นบ้านสวนเนี่ย ห้วยที่มีความกว้างใหญ่น้ำใสลึกนะครับธรรมชาติคดเคี้ยวเป็นธรรมชาตินะ แต่ในสารบบที่ที่ดินมันบอกว่าเป็นห้วย แต่ใหญ่เท่าคลองแสนแสบและน้ำใสนะฮะที่นี่อรัญญประเทศ แล้วลักษณะที่ดินที่เป็นลักษณะบ้านสวนลักษณะรีสอร์ทที่เจ้าของดูแลใส่ใจปลูกต้นไม้นานาชนิดเป็น กล้วย เป็นมะม่วงเป็นขนุนเป็นมะพร้าว
อื ม โอ้โห
ต้นไม้ ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับสมุนไพรไม้เบญจพรรณนะครับ วิวสวยมากตรงนี้ขายไม่แพงครับ หลายสิบไร่เดี๋ยวขอรายละเอียดขอข้อมูลผมได้นะครับว่าที่ดินแปลงนี้เหมาะอยู่อาศัยเหมาะพักผ่อนเหมาะตากอากาศจริงครับอาจารย์ครับ
โอ้โหเนี่ยผมเดินดูแล้วรู้สึกว่าชอบเหลือเกินนะ
นะดูสิ ดูครับหาไม่ได้เลยครับ
หาไม่ได้นะเนี่ยบรรยากาศดีมากเลยฮะ
ครับฮวงจุ้ยแบบนี้ธรรมชาติแบบนี้เงียบสงบแบบนี้แล้ว
โอ้โห ครับ กี่ไร่นะกี่ไร่นะ
ตรงนี้จริงๆแล้วมันมี50ไร่แต่จะขายกี่ไร่เดี๋ยวมาขอรายละเอียดเพิ่มเติมลึกๆอีกทีหนึ่งบว้กรวมทั้งราคาใช่รวมทั้งราคา
โอ มาขอราย ใช่ใช่มาขอรายละเอียดอีกทีหนึ่ง
รวมทั้งราคาเราขายไม่แพงบรรยากาศที่เราสร้างพัฒนาแล้วเนี่ย
ครับผม
ขอรูปเชฟที่ดินขอโฉนดขอราคาเราได้ติดต่อเราได้เลยครับทีมงาน
ครับ ครับผมครับ
นะฮะดูลักษณะต้นไม้ครับ เชิญดูเลยฮะต้นไม้ที่เขาปลูกมาฮะกล้วยขนุนมะพร้าว
ดูต้นไม้
ไม้ประดับสมุนไพรครับ
โอ้โห
เบญจพรรณครับจัดสวนวิวเป็นรีสอร์ทมีบ้านเป็นหลังๆมีสวนอาหาร
เบญจพรรณนะครับ ครับผม ครับ
มีร้านมีบ้านพักตากอากาศมีสระใหญ่
โอ้โห ครับผม
บ่อปลาน้ำใสธรรมชาติจริงๆครับ
ธรรมชาติมากเลยนะฮะ
คนที่มาอยู่ชอบสงบแบบนี้นะฮะใช้เงินไม่เยอะจริงๆครับ
ครับผมก็มะพร้าวอีกไม่กี่ปีก็ได้กินลูกแล้วกำลังกินลูกเลยเนี่ย
มันออกลูกแล้วครับ
ออกลูกแล้วครับออกลูกแล้ว
ตัวนี้มะพร้าวเตี้ยครับ
มะพร้าวเตี้ย
ขนุนออกลูกแล้วครับ ฮะ
ครับผม นี่คือธรรมชาติถึงไหนครับตรงนู้นเลยนะฮะ
ก็ ถึงนู้นเลยฮะดูห้วยนะฮะ
โอเค
ห้วยพรหมโหตัวนี้ใหญ่มากน้ำใสมากธรรมชาติคดเคี้ยวสวยงามมากห้วยฝั่งนี้ครับ
ครับ ครับโอ้โหสุดยอดเลย
น้ำใสปลาครับดูธรรมชาติครับตัวเนี้ย
โอ้โห นะฮะ
ครับ
เป็นไงล่ะทีนี้โอ้โหสวยงามมากจริงๆนะครับ
ดูดิ ครับ
ก็
ริมคลองสโลปตัดยงตัดหญ้าเจ้าของดูแลดีมากครับ
ครับ สำคัญนะครับคลองนี่คลองธรรมชาตินะครับสวยงามจริงๆนะฮะ
คลอง
ด้านขวามือนะ
ครับที่ติดถนนสาธารณะโฉนด
สุดยอดมากนะฮะ โอ้โหนี่เป็นไงฮะอ้าว ได้ผลผลิตแล้วนี่
ครับ
ได้ผลผลิตแล้ว
ดูที่แนวที่ดินนี่คือแนวที่ดินที่เขารังวัดมาครับ
ครับผม
มีแนวที่ดินรั้วที่ดินขอบเขตแลนด์มาร์คที่ดินชัดเจนครับ
ครับ
ที่ดินโฉนดฮะ
อืม
ชัดเจนครับครับชัดเจนครับ
ครับผมโอ้โหชัดเจน
ติดต่อติดตามเราได้เลยครับ 098อ้าว
ครับผม อ้าวโห โอ้ที่นี่เลี้ยงผึ้งด้วยครับ
อ๋อมีผึ้งด้วยเหรอ
นี่ไงฮะ นี่ไงเขาเลี้ยงครับ
อ๋อผึ้งเหรออย่างเงี้ย
ครับผม
อ้าว
อืม อ่ะ
อ๋อผึ้งโพรงเหรอเนี่ย
ครับผม
อ๋อ นะฮะภาพประมาณนี้เดี๋ยวดูภาพมุมสูงเอานะครับ
ครับผม อ่ะก็
มีเสาไฟไฟฟ้าน้ำสะดวกสบายอยู่อาศัย
ฮะ
ครับติดต่อติดตามผมได้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคัรับ
บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ถ่ายข้างหน้า